สวัสดีค่ะ NinaNeanum ค่ะ การใช้ชีวิตง่ายๆอย่างมีความสุขในแต่ละวันของนินาวันนี้นะคะ ก็มีภาพสวยๆวันแม่ปีนี้นะคะ ก็พาเด็กๆไป ชมนางเงือกนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงที่สวยงาม เด็กๆก็ตื่นเต้น พี่ๆเขาก็โชว์อย่างเต็มที่เลยนะคะ วันนี้นะคะ นินาก็มีเรื่องอยากจะแชร์ อยากจะเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังอย่างเช่นเคยนะคะ เคยบ้างไหมคะว่า บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จุดมุ่งหมายในชีวิตของเราคืออะไรนะ คือบางครั้งมันก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย รู้สึกคิดอะไรไม่ค่อยออก รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันยังไงนะ นิน่าเชื่อนะคะว่า ทุกๆคนคงเคยมีความรู้สึกแบบนี้ และมันก็ยากมากๆเลยนะคะ การที่เราจะตื่นขึ้นมาหรือการที่เราจะกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่ง สิ่งสำคัญเลยนิน่าว่านะคะ ก็คงจะต้องหาก่อนแหละว่าอะไรที่ทำให้เราดาวได้ขนาดนี้ นิน่าเชื่อเลยนะคะว่าสิ่งแรกเลยอ่ะมันก็คือเวลานะ ถ้าเราปล่อยให้ความจมของเราอะค่ะ มันนานเกินไปนิน่าให้แม็กซิมัมเลยนะว่าไม่เกิน3เดือน ถ้าเราจมอยู่3เดือน รู้สึกว่ามันมากกว่า3เดือนนะคะ 3เดือนเป็นต้นไปอ่ะ เราจะรู้สึกเราเหนื่อย เราจม เราล้า เรารู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราทำอยู่มันใช่ไหม สิ่งที่เราเป็นอยู่มันถูกต้องหรือเปล่า และสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไร มันจะมีคำถามพวกนี้ขึ้นมาในหัวค่ะ ซึ่งมันเหนื่อยมากๆนี่นะบอกเลยว่าถ้ามันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันยากค่ะที่เราจะรับมือ ยากที่เราจะทำให้ชีวิตในแต่ละวันเรามีความสุข เหตุผลของมันก็คือหลายๆเหตุผลนะคะ แล้วก็นี่นะเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันไป บางคนก็อกหักบ้าง บางคนก็ทะเลาะกับที่บ้านบ้าง บางคนก็ สูญเสีย คนที่รักบ้าง บางคนก็ผิดหวัง ในหน้าที่การงาน เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่า เรื่องพื้นฐานในการใช้ชีวิต แต่มันทำให้เรา จม มันทำให้ชีวิตเราเป๋ มันทำให้ชีวิตเรารู้สึก เหมือนไม่มีความหมาย แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ชีวิตและองค์ประกอบอย่างอื่นของเรามันยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่จะทำให้เรามีความสุขได้ในแต่ละวันนะคะ ถ้าเรา หาเหตุผลเจอแล้วว่าเหตุผลที่ทำให้เราดาวคืออะไร เราก็พยายามที่จะ ไม่ต้องไปแก้มันก็ได้ มันอาจจะแก้ไม่ได้ แต่คือให้รู้ว่าฉันอกหัก โห นี่ฉันอกหักมา3เดือนแล้วเหรอ เฮ้ย มันนานเกินไปแล้วนะ มันจะจมนานเกินไปแล้ว เราก็พยายามที่จะ move on เข้าแอปหาคู่บ้าง ออกไปหาเพื่อน ออกไปทำอะไรที่มันเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ หรือ ถ้าเรามีเรื่องเศร้าใจสูญเสียคนรัก เราก็ให้เวลาตัวเอง คือถ้ายังไม่ถึง3เดือนก็ยังไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วอะค่ะ การสูญเสีย คนที่รัก พ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัวคือจริงๆแล้วไม่อยากจะให้เกิน1เดือนหรอกนะ1เดือนก็ถือว่านานเกินไปแล้วเพราะว่าการสูญเสียเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเกิดคนเราเกิดมาคนเราก็ต้องจากไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่ควรที่จะจมอยู่นานจริงๆแล้วอกหักก็ไม่ควรจะจมอยู่นานแต่ว่าอกหักมันยังเป็นการที่ เราชินเราปรับเรายังมี เขาเรียกว่าอะไรคะข้ออ้างได้ว่าโอเคมันปรับตัวยากนะเขาไม่ได้ตายจากไปไหนแต่เขาอยู่แต่เขาไม่ได้รักเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเหตุผลต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ไม่ควรให้ตัวเองจมเกินกว่า3เดือนนะคะ แล้วนี่นาเชื่อว่าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรารู้สึก ว่าเราไม่สามารถใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ใน1วันเลยตื่นขึ้นมาเอ๊ะฉันจะทำยังไงเหมือนไปทำงานก็ลากเฉพาะตัวลากเฉพาะสังขารไปทำงานแต่จิตใจไม่ได้ไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้ทุกๆคนเช็คตรงนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะตื่นมาแล้วก็พร้อมตื่นลืมตาขึ้นมาแล้วก็บอกตัวเองวันนี้เป็นวันที่ดีนะเป็นวันที่เราลืมตาอีก1วันเป็นวันที่เรามีโอกาสจะได้ทำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆขอบคุณนะขอบคุณที่ตื่นขึ้นมาก็พาตัวเองไปล้างหน้าแปรงฟันคือทำยังไงก็ได้ให้มันมีพลังขึ้นมาค่ะแล้วก็ไปทำงานด้วยสติเนาะไม่ใช่ไปทำงานเฉพาะร่างกายสมมติว่า แต่มันก็จะหนักกับคนที่ต้องไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แบบ งานเราก็ออกไม่ได้ไม่อยากจะไปทำแต่ก็ลาออกไม่ได้มันจำเป็นที่จะต้องทำหัวนี่เรียกได้เลยว่าก็ทรมานอยู่เหมือนกันนะคะแต่หลายๆคนก็รับมือกับมันได้เพราะว่าหลายๆคนก็จะมุ่งไปที่งานเนาะก็จะไม่มุ่งไปที่ความชอบไม่ชอบหรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าเนื้องานอะไรเงี้ยเขาก็จะมุ่งว่าโอเคยังมีงานให้ทำเขาก็ทำไปหน้าที่มีอะไรก็ทำ8โมงเลิก5โมงเย็นก็ถือว่าเขาก็ผ่านไปได้1วันแต่เขาก็จะเหมือนดูหมดพลังดูไม่มีชีวิตชีวาดูไม่มีจิตใจดูต่างกับคนที่เขา มีความสุขแล้วก็สดใสอะค่ะซึ่งมันสำคัญในการใช้ชีวิต อย่างมีความสุขในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นนิน่าเองนะคะคือถ้าช่วงไหนที่นิน่าจมก็บ่อยอะนะคะที่จมชีวิตที่สามารถเอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้ก็ด้วยประสบการณ์ของตัวเองด้วยนิน่าก็จะอย่างตอนจมนะคะเคยเล่นโยคะทุกวันก็จะเล่นไม่ได้เลยไม่เล่นเงี้ยค่ะก็จะไม่มีกระจิตกระใจไม่อยากจะทำอะไรแต่ก็พยายามดึงตัวเองกลับคืนมานะคะเล่นโยคะออกไปข้างนอกแต่นิน่าก็ยังโชคดีที่ ก็เป็นแม่เป็นคุณแม่เนาะก็ไปรับไปส่งลูกแต่มันก็เหนื่อยกับตัวเองที่ต้องนั่งถามอยู่เหมือนกันนะว่าชีวิตเราจะเอายังไงกันแน่คำถามนี้ก็จะอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย แล้ว คำตอบมันก็คือนั่นแหละคือพยายามหาให้เจอว่าสิ่งไหนที่ทำให้เราจมแล้วเราอย่าจมอยู่กับมันนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ให้แม็กซิมัมคือแค่ไม่เกิน3เดือนนะคะถ้าเกิน3เดือนเกินไปแล้วมันจะรู้สึกยากแล้วก็เอาคืนยากมาก ยังไงนะคะนี่นาก็อยากจะให้ทุกคนนะคะหาจุดที่ทำให้เราเหนื่อยทำให้เราจมแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนะคะถ้าแก้ไม่ได้ปรับไม่ได้ก็พยายามเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนจุดเปลี่ยน ทัศนคติ แล้วก็ลองออกไปทำสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ปรับให้แต่ละหนึ่งวันนั้นมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตในหนึ่งวันนั้นให้มีความสุขดีกว่านะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ดูภาพนางเงือกไปเพลินๆ ฟังเรื่องมีสาระจาก NinaNeanum นะคะ นิน่าแนะนำให้ทุกท่านให้ทุกคนนะคะ ลองไปทำดูว่าให้มองดูให้หาว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกจมนะคะ แล้วก็พยายามเปลี่ยน พยายามปรับ พยายามรับมือกับสิ่งนั้นให้ได้ นิน่าเป็นกำลังใจให้นะคะ NinaNeanum ค่ะ ลองทำกันดูค่ะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะ ไปแล้ว บายแล้ว บายบาย